เป็นสายเปย์ครับเขานี่เป็นสายเปย์
โอนไวโอนไวแข้โอนไว
โอ ยได้ชอบเปย์เขาก็จะมีกลุ่มของเขากลุ่มเนี้ยก็จะมีการชวนกันอ่ะวันหยุดมาทบทวนวิชาคณิตศาสตร์กันสักหน่อยสิ
ชวนกันมานับเลข
ชวนกันมานับเลข
อะไรไงต่อฮะ
แต่ชวนอีแขเนี่ยมันก็จะบอกว่าติดงานติดธุระไม่ค่อยมีเวลาว่างไม่มา
เฮ้ย
แต่พอบอกว่าหมอกล้องมาเท่านั้นแหละ
อุ้ย
มาเลย
อีแขมาถึงคนแรกอีแขมาก่อนมารอเปิดประตูเลยชอบเขารักเขาคิดว่าเขาเอ็นดูอี
จริงหรือไม่ครับคุณรัศมีแขฮะคุณมักจะปฏิเสธคือเพื่อนคุณเสมอแต่เมื่อใดก็ตามที่เพื่อนบอกว่ามีหมอกล้องมาด้วยคุณจะรีบดันด้นเอาตัวเองมาทันทีเพื่อหวังว่าจะได้แตะอ่างหมอกล้องไม่มากก็น้อยจริงหรือไม่ครับคุณรัศมีแขครับ
ไม่ก็ชอบไปแล้วได้นั่งใกล้ๆหมออะไรอย่างเงี้ย
แล้วไปเนี่ยนะมันจะต้องนั่งใกล้หมอด้วยนะถ้าไม่ได้นั่งใกล้หมอนะมันงอน
ใช่งอน
มันเงียบมันทำหน้าบึ้งตึงไม่พูดไม่จาจนต้องได้นั่งใกล้หมอพอได้นั่งใกล้มันรู้สึกว่ามัน
ใช่ต้องนั่งใกล้เขา